สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับในคลิปที่2นะครับงวดประจำวันที่ 29นะครับเดือน 7 2565 นะครับผม สำหรับนะครับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ก็มาใน1คู่นะครับเกือบไม่รอดนะครับมาในตรงๆเน้นๆด้วยนะครับมาตรงรอบเมื่อวานนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผมเมื่อวานนี้ตัววิ่งรูดก็มานะครับ แต่ว่าจับคู่เรามาแค่คู่เดียวนะครับเมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายถือว่าโอเคนะครับผมว่าถือว่าโอเคนะครับ สำหรับนะครับในน้อยแรกของเราเฉพาะกิจนะครับ290กับ15นะครับผม ก็มาในที่ตัววิ่งรูดนะครับ90ไม่ได้จับไว้ให้นะครับพี่ๆมาแค่ตัววิ่งรูดนะครับเด่น นะครับเด่น9นะครับ นี่เลยเนาะเด่น9นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับรอบพิเศษนะครับ340กับ16นี่เลยนะครับพระเอกของเรา16ตรงๆนะครับพี่ๆเน้นๆด้วยนะครับเด่น1มานะครับ ผมสังเกตดูนะครับพี่ๆสังเกตดูหลายวันนะครับเพิ่งวันนี้เพิ่งดูวันนี้นะครับเนาะก็คือ1เดินมา4วันแล้วนะครับ4วันหรือ3วันแล้วนะครับพี่ๆสลับ ในรอบเฉพาะรอบพิเศษนะครับเนาะในรอบพิเศษนะครับก็พี่ๆ FC ลองไปย้อนรับชมดูได้นะครับ1เดือนดีมากนะครับเนาะลองพิจารณาไว้นะครับ ในรอบพิเศษ1เดือนดีนะครับ 3-4 วันแล้วนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม590กับ92นะครับ90ไม่มีนะครับพี่ๆ ตัวเน้นนี่ถือว่ามานะครับรอบพิเศษรอบรองก็มานะครับมาตัววิ่งรูดนะครับพี่ๆถ้าใครวิ่งรูดนี่เข้า90นะครับ ส่วน3ตัวเนี่ยพี่ๆดู ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับหลักร้อยผมก็มาถูกทางอันนี้592อันนี้590พี่ๆโอ้ยเสียดายนะครับเสียดายแทนนะครับพี่ๆอยากให้แตกเนาะอยากให้แตกนะครับ อันนี้ก็290เนี่ยก็มาอย่างละ2ตัวอันนี้ก็มา2ตัวนะครับผม นะครับต้องมีสักวันเนาะต้องมีสักวันที่เราต้องโดนนะครับส่วนรอบ VIP นะครับ060กับ72อันนี้ หลุดไปนะครับอันนี้หลุดไปนะครับอันนี้ไม่มี9กับ1เนาะในรอบ VIP สรุปแล้วนะครับมาในตัวเน้น1คู่ตรงๆนะครับ16นะครับส่วนสายวิ่งรูดมาใน2นอยก็คือรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกตินะครับผมสลับวิ่งรูดที่9นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ต้องตามผมทุกคู่นะครับผม ตอนนี้ที่พักผมก็มีเสียงฟ้าร้องนะครับพี่ๆฝนน่าจะตกนะครับฝนน่าจะตก อย่าตกก่อนไปทำงานก็แล้วกันนะครับ สำหรับนะครับผมตัวเด่นนะครับพี่ๆ ตัวเด่น ผมให้ไปที่ 8 นะครับผม แล้วก็ 1 นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ 1 นะครับพี่ๆเน้นไปในรอบ พิเศษ นะครับผมเน้นไปในรอบพิเศษ ลองนะครับ ลองไปในรอบ VIP นะครับวันนี้นะครับผม เน้นไปในรอบพิเศษลอง VIP นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆ1เดินดีมา3วัน4วันแล้วนะครับแต่วันนี้ในสูตรผมก็ยังเด่น1นะครับเนาะก็ลองพิจารณานะครับพี่ๆวันนี้จะมาหรือจะหลุดนะครับก็ ลองดูนะครับรอรับชมนะครับพี่ๆ ก็ทำไปตามสูตรนะครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะออกตัวไหนเนาะนะครับ สำหรับนะครับเด่น8นะครับก็จะมีนะครับพี่ๆ81นะครับผม82นะครับ87 89นะครับผม ส่วนเด่น1นะครับผมให้ไปที่10นะครับ12นะครับผม13แล้วก็17นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับเด่นละ4คู่เนาะนะครับสำหรับในโค้งสุดท้าย สำหรับนะครับในตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นอีกเนาะนะครับผม เน้นไปในรอบพิเศษนะครับพี่ๆบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับเข้ามาใหม่มัดรวมซีนอยแต่ว่าเน้นแต่ว่าวงเล็บให้ในรอบพิเศษ VIP นะครับก็คือมัดรวมซีนอยนะครับแนวทางเด่น8เด่น1นะครับก็คือว่าสำหรับท่านใดที่ทุนเยอะนะครับอยากวิ่งรูดนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติรอบ VIP ก็เอาไปวิ่งรูดได้นะครับแต่ว่าหลักๆในสูตรของผมที่ผมให้ไปคือผมเน้นให้ในรอบพิเศษลอง VIP นะครับพี่ๆ สำหรับนะครับในตัวเน้นนะครับเด่น8นะครับผม เด่น8ผมให้ไปที่87นะครับ82นะครับผม13 10นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับนะครับ เลข3ตัวในสูตรนี้ ผมให้ไปที่เลข0นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข0นะครับ ผมให้ไปที่เลข0นะครับ0ก็จะมีนะครับผม0 8 7นะครับ0 1 3นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆแล้วก็2คู่นี้ผมขอฝากไว้พิจารณานิดหนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับใช้คำว่าชอบส่วนตัวดีกว่านะครับในสูตรนี้ นี่ครับไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับพี่ๆนะครับอันนี้คือชอบพิเศษนะครับชอบพิเศษนะครับเนาะ ก็รอรับชมนะครับว่าตัวพี่ผมชอบพิเศษจะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆเนาะนะครับผม ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็จะขอตัวนอนพักอีกสัก ชั่วโมงนะครับอีกสัก2ชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าเพราะว่า5 โมงกว่าผมก็ต้องตื่นมาอาบน้ำนะครับเพราะว่ารถพนักงานรับส่งนะครับก็คือมารับ6 โมงตรงนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับบางครั้งผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับพี่ๆบางครั้งก็นอนน้อยนะครับบางครั้งคิดแนวทางเนี่ยบางทีเราคิดคำนวณแนวทางจับคู่นะครับบางทีมัน วันไหนที่เรานอนน้อยนอนไม่เต็มที่เนี่ยบางทีสมองก็ไม่เดินนะครับพี่ๆเนาะสมองก็ไม่เดินนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับบางทีก็ ไหนจะง่วงนอนเนี่ยเรามานั่งอึนๆอยู่คิดอะไรก็ไม่ออกนะครับพี่ๆเนาะบางครั้งแต่ก็ต้องหาเวลานอนก่อนนะครับเพราะว่าตื่นขึ้นมาแล้วอย่างน้อยก็สมองก็ มันก็ใสขึ้นมาหน่อยนะครับพี่ๆเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่า บางทีผมไปอ่านคอมเมนต์พี่ๆ FC แล้วผมก็ ยิ้มออกมีกำลังใจนะครับเพราะว่าบางท่านก็เหมือนเราให้แนวทางถูกพี่ๆ FC ก็คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณเรานะครับเราก็เห็นแล้ว อ่านคอมเมนต์แล้วเราก็มีกำลังใจนะครับผมเนาะนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับขอให้มาในตัวที่ผมชอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ